สวัสดีครับ มาแล้วครับ กับการเจาะลึกเรื่องฮอตฮอตวันนี้เราจะมาคุยกันถึงคู่ที่แบบกำลังเป็นกระแสสุดๆเลย หลิงหลิงคองกับออมกรณพัฒน์
ใช่ค่ะ คู่นี้เคมีดีงามมากจริง ๆ ค่ะ จนแบบคนพูดถึงกันเยอะมาก
โดยเฉพาะงานอีเวนต์ล่าสุดนี้พีคมากหลิงออม Birthday Charity สองพันยี่สิบห้า ที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall งามวงวาน เมื่อ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
อืม งานนั้นยิ่งตอกย้ำความฮอตของเขาไปอีกนะคะ
งั้นวันนี้เรามาดูกันหน่อยครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เออมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นในงานบ้าง ทั้งเรื่องเอ่อพลังแฟนคลับ
เรื่องของขวัญสุดปังด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ของขวัญ โปรเจกต์ใหม่ แล้วก็โมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ด้วย
ได้เลยค่ะ งั้นเริ่มจากบรรยากาศงานก่อนเลยนะคะ คืองานนี้มันพิเศษตรงที่เป็นทั้งงานฉลองวันเกิดให้ทั้งคู่เลย หลิงหลิงนี่สิบเอ็ดพฤษภาอายุ สามสิบ เนาะ ส่วนออม ยี่สิบเจ็ด พฤษภาอายุ ยี่สิบสาม ค่ะ
อ๋อ แล้วก็เป็นงานบุญด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นงานการกุศลด้วย
เห็นเขาว่ากันว่าพลังของเจ้าความรักหรือกลุ่มแฟนคลับนี้ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย มากันแน่นหอเลย
เวียดนามหรือแบบบินไกลมาจากสเปน ชิลีก็ยังมีเลยค่ะ
โห ขนาดนั้นเลย
ก็เลยทำให้ hashtag happy birthday to LingOrm เนี่ยเอ่อติดเทรนด์โลกไปเลยค่ะวันนั้น
สุดยอด แล้วเหมือนยอดวิว TikTok ที่เกี่ยวกับคู่นี้ก็สูงมากด้วย
ใช่ค่ะ พุ่งไปถึง สามจุดเก้า ล้านวิวเลยนะคะ คือมันสะท้อนความนิยมที่แบบมันขยายวงกว้างมาก ๆ แล้วจริง
แล้วบนเวทีล่ะครับ มีกิจกรรมอะไรบ้าง
ๆ ก็มีครบเลยค่ะ ทั้งร้องเพลงอย่างเพลงมันดีกว่าที่คิด หรือไม่บอกก็รู้ว่ารัก แล้วก็มีเล่นเกมสนุก
เกมอะไรบ้างครับพอจะจำได้ไหม
ๆ ก็มีเอ่อแท็กทีมน่ารัก แล้วก็ดันใจให้ตรงกันอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ที่ซึ้งสุดๆเลยนะคะ
ตอนไหนครับ
ตอนที่แฟนคลับทำเซอร์ไพรส์ค่ะ มีเค้ก มีวิดีโอ projection ให้คือทำเอาทั้งคู่แบบน้ำตาไหลเลย
อืม เป็นโมเมนต์ที่แบบซึ้งกินใจเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ลิงลิงเองก็พูดประมาณว่าพอได้ยินเพลงใจซ่อนรักขึ้นมา ความทรงจำเก่าๆมันก็กลับมาหมดเลย แล้วก็ซาบซึ้งกับความรักที่แฟนๆให้มาตลอด
เข้าใจเลยครับ แล้วก็มาถึงเรื่องที่แบบคนฮือฮากันมาก ๆ เลย คือเรื่องของของขวัญ
อ๋อใช่ค่ะ อันนี้คือแบบอลังการงานสร้างมาก
เห็นว่าจัดเต็มกันสุด
สุดๆ ค่ะมีทั้งซุ้มเงิน ช่อดอกไม้ที่ทำจากแบงค์ เค้กเงิน ปราสาทเงินก็มีนะคะ คือทำจากธนบัตรล้วนๆเลย
ๆ ปราสาทเงิน แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีทองคำแท่งด้วยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่การให้ของขวัญธรรมดาแล้ว มันเหมือนงานศิลปะจากเงินเลยค่ะ
โห แล้วเอ่อมีใครลองประเมินมูลค่าคร่าวๆบ้างไหมครับว่ามันมหาศาลขนาดไหน
เอ่อเท่าที่ทราบข้อมูลจากวงในนะคะ เขาประเมินกันคร่าวๆว่ารวมๆกันทั้งหมดเนี่ยอาจจะเกือบเกือบร้อยล้านบาทเลยค่ะ
ฮะร้อยล้าน
ใช่ค่ะ เฉพาะของหลิงหลิงคนเดียวเนี่ยก็อาจจะราวๆ ห้าสิบ ล้านบาท ส่วนของออมแฟนคลับจีนก็คือทุ่มไม่อั้นเลย
โหดมาก
ถึงขนาดเช่าพื้นที่ใต้ตึกช่อง สาม เลยนะคะ เพื่อตั้งซุ้มของของขวัญให้ออมโดยเฉพาะ มีทำเป็นปีกผีเสื้อจากแบงค์แล้วก็มีทองคำแท่งโชว์ด้วย
ฟังแล้วแบบ ทึ่งเลย การให้ของขวัญมูลค่าสูงขนาดนี้ มันสะท้อนอะไรในวัฒนธรรมแฟนคลับยุคนี้ได้บ้างครับ
อืม เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือมันก็แสดงถึงความรักความทุ่มเทมากๆ เนาะ แล้วก็พลังสนับสนุนที่แฟนคลับอยากจะมอบให้ศิลปินที่เขารักสุด
เหมือนเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันเข้าไปด้วยกัน
ๆ ใช่ค่ะประมาณนั้นเลย แต่อีกมุมหนึ่งมันก็อาจจะทำให้เกิดคำถามเรื่องความคาดหวัง หรืออาจจะมีความกดดันตามมาได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็น่าคิด
ครับ ก็น่าคิดจริง ๆ แล้วในงานเหมือนจะมีข่าวดีอื่น ๆ อีกด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ อันนี้เซอร์ไพรส์ใหญ่เลย คือการประกาศวัน on air ซีรีส์เรื่องใหม่ เพียงเธอ Only You ที่หลายคนรอคอยกันมานาน
อ๋อเรื่องนี้เอง
ใช่ค่ะ จะได้ดูกันกรกฎาคมนี้แล้วทางช่อง สาม เหมือนเดิม เป็นการต่อยอดความสำเร็จจากใจซ่อนรักนั่นเองค่ะ
ถือว่าเป็นการเติบโตไปอีกขั้นของทั้งคู่เลยนะครับเนี่ย นอกจากงานแสดงแล้วเหมือนจะมีธุรกิจส่วนตัวด้วย
ค่ะ หลิงหลิงก็เพิ่งเปิดตัวแบรนด์ไลฟ์สไตล์กับขนมไป ชื่อแบรนด์ Always ค่ะ แล้วก็ยังมีแบรนด์เครื่องประดับที่ทำร่วมกับออมด้วยนะคะ
อ๋อ แสดงว่าเขาก็ไม่ได้หยุดแค่บทบาทนักแสดงอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ก็ขยับขยายไปทำอย่างอื่นด้วย
แล้วโมเมนต์ส่วนตัวล่ะครับ เห็นว่ามีเรื่องน่ารักน่ารักล่าสุดที่หลิงหลิงให้ของขวัญวันเกิดออม เป็นน้องนกเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นลูกนกตัวเล็กๆ น่ารักมาก ออมตั้งชื่อว่าน้องอบูค่ะ
มีแคปชั่นหวานๆเลยใช่ไหมครับ
มีค่ะ หลิงหลิงก็โพสต์บอกประมาณว่า ดูแลน้องดีๆนะ ออมก็มาตอบว่า รักเจจะออกไปกองทุกวันเลยย่า อะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นโมเมนต์เล็ก ๆ ที่ทำให้แฟนคลับเขาฟินกันไป
น่ารักดีครับ นอกจากความสุขความฟินต่างๆ แล้วเนี่ย งานนี้ก็ได้บุญกันทั่วหน้าด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ นอกจากรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายที่เขาจะนำไปบริจาคเพื่อการกุศลแล้วนะคะ ในงานยังมีการขายเสื้อยืดลายพิเศษด้วย เป็นลายน้องโคลเวอร์
น้องโคลเวอร์นี่คือ
เป็นสัญลักษณ์ของการสู้เพื่อน้องๆผู้ป่วยมะเร็งเด็กค่ะ รายได้ก็จะมอบผ่านมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กไปเลย
โอ้โห ครบเครื่องจริง ๆ
ใช่ค่ะ เรียกว่าได้ทั้งความสุขได้ทั้งการแบ่งปันเลยค่ะ
ครับวันนี้เราก็ใส่เสื้อคู่
ใช่ครับ แล้วความพิเศษมันอยู่ตรงไหนครับ
ความพิเศษของเสื้อตัวนี้นะคะก็คือเราร่วมกันออกแบบนะคะ เป็น character น้องเอิญกับ character ฟาราดานะคะ ซึ่งก็จะมีแบบอุ้มแมวเป็น
ที่เราขอให้อุ้มเอง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสีตาสีผมสีเสื้อแบบเสื้อสีของแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เราก็แบบเราก็เป็นคน
เออ
request เองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของพวกเราเหมือนกันที่ได้มีโอกาสแบบช่วยออกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งนั่นแหละค่ะ มันก็มีความหมายกับเรามากๆ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ใส่เหมือนเรานะคะ เพราะว่ามันเป็น cotton t-shirt, right? So it's
แยก cotton
ใช้ง่ายนะคะ แบบ match กับอะไรก็ได้ ซึ่งเราก็จะใส่
อืมมันเป็นแบบทีเชิ้ตที่ใส่ง่ายๆ สบายๆนะคะ ที่สำคัญใครที่ซักเสื้อนะคะ รบกวนอย่าซักไฟของหลิงออกนะคะ ไฟของหลิงออกนะคะ ขอบ
ห่วงที่สุดเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปซื้อกันเยอะๆนะ
ครับ แล้วมาใส่เสื้อคู่กันนะคะ
สรุปจากที่เราคุยกันวันนี้ ก็จะเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่า กระแสของหลิงหลิงออมเนี่ยมาพร้อมกับพลังความรักที่แบบเหนียวแน่นมากๆ จากแฟนคลับ หรือเจ้าคำรักของเขา
อืม ทั้งการสนับสนุนผ่านของขวัญที่แบบโหสุดอลังการ การติดตามผลงานใหม่
แล้วก็การที่เขาร่วมกันทำสิ่งดีๆ คืนสู่สังคมด้วย
ๆ ใช่เลยค่ะ ซึ่งปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้นะคะ อืม ก็น่าจะทำให้เราได้ฉุกคิดต่อไปได้เหมือนกันนะคะว่า ความสัมพันธ์แบบนี้ ระหว่างศิลปินกับแฟนคลับในยุคดิจิตอลแบบนี้เนี่ย มันมีความหมายยังไงกันแน่
หรือมันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิธีที่ผู้คนสมัยเนี้ยเขาเชื่อมต่อกัน หรือแสดงออกถึงความชื่นชมกันในปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ ก็น่าจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจให้เราได้กลับไปคิดต่อกันนะคะ